ไวดินเทคโนโลยี ผลการตรวจที่อาจคลาดเคลื่อน คือการตรวจระดับฮอร์โมนไทรอยด์อาจให้ผลเหมือนเป็นไทรอยด์เป็นพิษ การตรวจฮอร์โมนเพศ และที่อันตรายที่สุด คือการตรวจโทรโปนิน ซึ่งใช้ในการวินิจฉัยภาวะหัวใจขาดเลือด โดยอาจให้ผลลบปลอม ซึ่งเป็นอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ คำแนะนำ หากคุณกำลังรับประทานไบโอตินเสริมในปริมาณสูง โดยเฉพาะ ห้าพัน ไมโครกรัมขึ้นไป คุณต้องหยุดรับประทานไบโอตินอย่างน้อย สี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเจาะเลือด และที่สำคัญที่สุดคือต้องแจ้งให้แพทย์ และห้องปฏิบัติการให้ทราบเสมอ เพื่อป้องกันผลการตรวจที่คลาดเคลื่อนนะคะ บทสรุป ไบโอติน หรือวิตามิน บี เจ็ด ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ เป็นมากกว่าเทรนด์ความงามชั่วคราวค่ะ แต่มันคือวิตามินที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณอย่างแท้จริง บทบาทของมันตั้งแต่เป็นโคเอนไซม์หลักในการเปลี่ยนอาหารเป็นพลังงาน การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด การปกป้องระบบประสาทที่ซับซ้อน ไปจนถึงการเป็นสารตั้งต้นในการสร้างโปรตีนเคราติน ทำให้มันสมควรได้รับความสนใจในฐานะสารอาหารสำคัญเพื่อสุขภาพองค์รวม การมีสุขภาพดีเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ การจัดลำดับความสำคัญของอาหารธรรมชาติที่มีไบโอตินสูง และการเสริมไบโอตินอย่างชาญฉลาดเมื่อจำเป็น ด้วยความเข้าใจในกลไกทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลัง รวมถึงข้อควรระวังในการเสริมปริมาณสูง คุณสามารถใช้ไบโอตินเป็นเครื่องมืออันทรงพลัง ในการสร้างเส้นผมที่แข็งแรง เล็บที่สวยงาม ผิวพรรณที่สดใส และที่สำคัญที่สุด คือการมีระบบเผาผลาญที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และระบบประสาทที่สมบูรณ์ จงใช้ไบโอตินเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเพื่อสุขภาพองค์รวมของคุณ และปลดล็อกพลังแห่งความงาม และความมีชีวิตชีวาที่มาจากภายในอย่างแท้จริงนะคะ และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับเรื่องราวของไบโอตินในวันนี้ค่ะ หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากจะเป็นประโยชน์ และทำให้ทุกคนเลือกดูแลตัวเองได้ชาญฉลาดมากขึ้นนะคะ หากคุณชอบเรื่องราวสุขภาพดีๆ แบบนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่จะทำให้คุณสวย สุขภาพดี มีพลังจากภายในสู่ภายนอกค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ